สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ธุรกิจเครื่องเงินเจ้า
เพื่อนๆคุณก็เจ้าว่าประวัติความเป็นมาของการทำเครื่องเงินเนี่ยเป็นอย่างไร
แล้วหูกับเจ้าว่าเครื่องเงินแต่ละชิ้นเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นชิ้นเป็นอันที่เราได้หันเนี่ยเปิ้นยากกันจะใด อันเราไปพอพร้อมๆกันเลยนะเจ้า
ไปเลยค่ะ มาดูขั้นตอนในการทำเครื่องเงินนะคะ ว่ามีความยากลำบากแค่ไหนนะคะ
เราจะเริ่มจั่งเงินก่อน จั่งเงินแล้วเรามาเรามามาหลอมเงิน ตอนนี้กำลังกำลังหลอมเงินแล้ว
อ๋อเริ่มจากเงินก่อนแล้วค่อยมาหลอมเงิน
เออ
อันนี้คือการหลอมเงินนะคะตรงนี้
แม่นแม่นอันนี้คือ
เป็นฐานไม้ธรรมดาเนี่ยนะคะ
เออทานไม้ธรรมดาเนี่ย อันนี้คือการหลอมเงินหลอมแล้วเรา เราว่าที่หลอมนี่มัน เขาหลอมมันเป็นของเหลวแต่ของเราถ้าเป็นของเหลวเขาจะเขาจะตีภาชนะเนี่ยโดยที่ใช้กระบวนตีเนี่ยเขาจะเทใส่เบิ้งหรือว่าไม่พิมพ์ทรงกลม แต่ถ้าเราใช้เทใส่ไม่เอ่อไม่พิมพ์เป็นทรงเหลี่ยมส่วนมากเราจะไปใช้งานเป็นเครื่องประดับ งานตกแต่ง เอ่อไอ้ตัวนี้เรามาเป็นเหลี่ยมแล้วเรามาตีมันแน่นแล้วก็ไปรีดแล้วก็จะไปทำงานเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับ ได้เป็นข้อมูล บ้านน้องว่าขี้ยา ถ้าเป็น อันนี้คือน้ำกรดอันนี้เป็นกระบวนการที่สี่
เราต้อง ต้มในน้ำกรดนะคะ
กรดนี้ว่ากรดกำมะถันเข้าผสม ต้มมันเป็นเป็นอันมันเป็นของเหลว ถูกต้องแล้วก็มาใส่เทชิ้นงานนะเอาทิ้งไว้
อ๋อที่เราเอาไปใช้เมื่อกี้อะนะคะ
อ่าถูกต้อง แล้วก็เทแล้วก็ให้ได้ระยะเวลามันแข็งตัว
อันนี้ ขี้ยานี่มันได้มาจากไอ้อันอย่างคะ
อ่าขี้ยานะแต่ถ้าทั่วไปที่เขาว่าเป็นยางไม้มาใจ จริงๆแล้วขี้ยาเนี่ยมันเป็นเขานำมาจากรังของแมลงชนิดหนึ่ง มันมันอยู่ตามหน้าผาอยู่ตามโกนขี้ยามีมีอยู่สองเพศก็คือขี้ยาโกนกับขี้ยาจ่อ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำลูกปันเนี่ยมามาปัดชิ้นงานก็คือลูกปันตัวนี้นะ
อ๋อ
เอามาปัดชิ้นงาน ลูกปัดตัวนี้มันมีคุณสมบัติปัดชิ้นงานมันเกิดความความใสความเววาวเกิดขึ้น
อ๋อ
อ่าทำให้
ค่ะนี่ก็คือการเชื่อมนะคะ
ดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาแล้วเนี่ยมีความสวยงามยังไง ร้านบัวลาย
ที่มีมากว่า หกสิบหก ปีมาแล้ว
สวัสดีเจ้า